หลังจากที่เรามีรัฐอิสลามแล้วก็มีผู้นำที่เป็นปรัชญาธิปไตยหรือว่าวิลาตุฟักีฮ์แล้วเนี่ยตลอดระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่าได้มีการ เกิดการปะทะทางแนวความคิดอย่างมากมายหลากหลายนะครับใน สังคมแบบในสังคมที่เป็นแบบ secular นะครับที่ระหว่างฆราวาสนิยมกับ แนวคิดจักรวรรดินิยมแบบอเมริกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อ สองแนวคิดนี้กำลังล่มสลายลงนะครับได้เกิด แนวคิดได้เกิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมานะครับ ที่ท่านผู้นำสูงสุดได้นำเสนอนั่นก็คืออิสลาม อารยธรรมอิสลามแบบใหม่ที่กำลังเบ่งบานขึ้นมานะครับจะเบ่งบานอย่างไรแล้วก็มีรายละเอียดอย่างไรนั้นนะครับผู้ที่จะให้ ที่จะมาอธิบายแล้วก็ชี้แจงในเรื่องนี้นะครับในหัวข้ออิสลามการเมืองกับกระบวนการสร้างอารยธรรมอิสลามยุคใหม่แล้วก็เอกภาพโลกมุสลิมนะครับโดยดร.ประเสริฐสุขศาสนกวินนะครับขอเรียนเชิญท่านดร.ประเสริฐสุขศาสนกวินนะครับได้อธิบายในหัวข้อนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามครับขอเรียนเชิญครับท่าน
ได้ยินใช่ไหมฮะ
ได้ยินครับชัดเจนครับ
โอเค
ขอเรียนเชิญเลยครับ
ความจริงเชครอนผมเนี่ยได้ฟังอยู่เกือบทุกคนและน่าจะ ได้ใช้ประโยชน์มากกว่านะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าได้เป็นบุคคลหนึ่งที่บอกว่าให้ร่วมเสวนาด้วยก็ จะใช้เวลาแค่เพียงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วได้ใช้ประโยชน์จาก วิทยากรมาอย่าง กว้างขวางแล้วแหละนะครับ
ครับผม
เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับผมเอาให้ไม่ให้แบบไม่ต้องซีเรียสมากเอาแบบสบายสบายนิดหนึ่งนะครับเชครอน
ครับได้ครับขอรวบรัดนิดนึงรวบรัดแล้วก็กระทัดรัดกัลลาวะดัลละ
อ๋อแบบกระชับหน่อยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าอย่างนี้หมายถึงว่าสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย ในเรื่องของ อารยธรรมยุคใหม่เนี่ยนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่นำเสนอในโลกวันนี้ได้อย่างน่าสนใจแล้วก็มันแหลมคมมากนะครับกับการที่นำเสนอในเข้าสู่ความ เหมาะเจาะนะครับเหมือนที่เชครอนได้เกริ่นนำแล้วว่าการเสื่อมถอยผมจะใช้คำว่าการเสื่อมถอยนะครับไม่ใช่การล่มสลายนะครับเป็นการเสื่อมถอยของ ชาติมหาอำนาจอย่างแท้จริงนะครับ ถึงแม้ว่าบางนักรัฐศาสตร์บอกว่าจะเหตุผลมาจากผลของโควิด -19 เป็นตัวเร่งก็ตามนะครับดังนั้นชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานั้น กำลังเสื่อมถอยอย่างแน่นอนจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น การเลือกตั้งตามดีคนที่ 46 ที่ผ่านไปนะครับได้เห็นถึงปรากฏการณ์ของการที่จะ เสื่อมถอยของประชาธิปไตยแบบเสรีนิยมเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นการพยากรณ์มาตั้งแต่ต้นแล้วแหละนะครับว่าจริงๆแล้ว ฐานคิดแบบ เสรีประชาธิปไตยที่ทุกคนนั้นต่างก็สรรเสริญและต่างก็ยกย่องว่าในยุคศตวรรษที่ 20 ศตวรรษที่ขึ้นศตวรรษที่ 11 นั้นน่าจะเป็นโมเดลที่ให้แสงสว่างแก่ชาวโลกทั้งผองนั้นน่ะคงไม่ได้เป็นความหวังเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับมันส่อสัญญาณที่นำไปสู่การถดถอยแล้วก็ไปสู่การ ถึงจุดจบอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่ ได้เป็นคำพยากรณ์จากท่าน อิหม่ามโคเมนีริดวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยนะครับที่ได้พูดถึง ชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานั้นว่าเป็นซาตานตัวใหญ่แล้วก็วันหนึ่งก็จะพบกับการล่มสลายอย่างแน่นอนนะครับแต่ตรงนี้เราเชื่อมั่นจากโครงสร้างที่เป็นอิสลามการเมืองนะครับที่เราพูดถึงว่ากำลังที่จะเบ่งบานในทิศทางใดนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เรากำลังพูดถึง อารยธรรมของ อื่นๆนะครับดังที่ ซิดบรอฮีมหรือว่าคนอื่นได้พูดถึงอารยธรรมอื่นที่ได้ผูกโยงกับ วิถีชีวิตของมนุษยชาติในยุคปัจจุบันเนี่ยกำลังที่จะเป็นความหวังแต่ท้ายที่สุดแล้วนั้นก็เหมือนกับถูกหลอกในทุกๆยุคทุกสมัยมาโดยกับพื้นฐานต่างจากฐานคิดนั่นเองเหมือนที่เชครอนพยายามที่จะเกริ่นนำว่า ฐานคิดในเรื่องของ สังคมแบบคารวาสนิยมหรือว่าสังคมแบบ secularism เนี่ยที่ พยายามที่จะชูในที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมาหลังจากการปฏิวัติในฝรั่งเศสเกิดขึ้นเนี่ยและหลังจากนั้นก็ให้ เห็นภาพว่าเป็นความหวังของมนุษยชาติว่า แนวคิดการปกครองหรือว่า แยกศาสนาออกจากการเมืองแบบ สังคมแบบคฤหัสถ์นิยมนั้นน่าจะเป็นความหวังของมนุษยชาติแต่แล้วก็มาถึงทางตันนะครับมาชนกำแพงในที่สุดหลังจากที่เราได้เห็นการปะทะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นคนต้นแบบในฝรั่งเศสที่เกิดเหตุการณ์การล้อเลียนศาสดา จากเหตุการณ์ในปี 2015 ว่าด้วยเรื่องของ ล้อการ์ตูนในเรื่องของชาลีเอบโดที่ผ่านมานะครับสิ่งต่างๆนี้มันส่งสัญญาณอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมกำลังที่จะเชื่อมโยงนะครับและก็ให้เห็นถึง ปรากฏการณ์ของแนวคิดของท่านอายะตุลลอฮ์อาลีคามานีซึ่งเป็นแนวคิดที่แหลมคมมากแล้วก็น่าที่จะเอาไปขยายต่อแล้วก็ ย่อยให้เป็นประเด็นแล้วก็ให้ตกผลึกเพื่อนำเสนอและก็แจกแจงให้เป็นในรูปลักษณะที่เป็นทางวิชาการทางด้านของรัฐศาสตร์หรือทางด้านของอารยธรรมศึกษาของอารยธรรมอิสลามใหม่เนี่ยให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นคิดว่าน่าจะเป็นหน้าที่หนึ่งของ พวกเรานะครับอินชาอัลลอฮ์ที่จะนำเสนอที่จะไปวงกว้างมากขึ้นนะครับ เมื่อผมเกริ่นมาตรงนี้นะครับอยากจะให้เห็นภาพตรงนี้นิดหนึ่งว่า ที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือ จากปรากฏการณ์ของ การปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านเนี่ย ใน 1979 เป็นต้นมาเนี่ยแนวคิดแบบคารวะนิยม ที่พยายามที่จะบอกว่าศาสนากับการเมืองนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้และมันเป็นสิ่งที่ล้าสมัยและก็มันเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะให้คำตอบแก่มนุษยชาติและก็เป็นสิ่งที่ถูกล้อเลียนมาตลอดนะครับตั้งแต่การปฏิวัติอิสลามอิหร่านได้เกิดขึ้นมาเนี่ย แต่หลังจากปี 1979 หลังจากนั้นประมาณสัก 4-5 ปีหลังที่รัฐธรรมนูญของอิหร่านได้ปรากฏขึ้นเรียกว่ารัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านเนี่ยแล้วก็เป็นหมวดต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ นักคิดของ เยอรมันคนหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นนัก คฤหัสถ์นิยมใหม่นะครับคือว่า post secularism ก็ว่าได้นะครับบ้านเราเนี่ยก็ให้ความสนใจกับบุคคลผู้นี้มากที่ชื่อว่า เยอร์เคนฮาเบอร์มาสนะครับเป็นนักปรัชญาการเมืองเป็นนักทฤษฎีสังคมวิทยาแล้วก็ชอบวิพากษ์ในเรื่องของการปกครองที่อิงกับศาสนาแต่ว่าสิ่งที่เขาได้ ให้สัมภาษณ์ใน สื่อของเยอรมันนะครับหลังจากปีถึง 1979 การปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านเนี่ย เขาบอกว่าตั้งแต่พอกษัตริย์ชาพาลาวีได้ล่มสลายลงเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติน่าจะไม่ส่งผล ในวงกว้างในระบบการปกครองแบบ Islamic State เนี่ย แต่ว่าหลังจากที่รัฐธรรมนูญของ สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านได้ถูกเขียนขึ้น แล้วก็ได้ถูกนำมาใช้อย่างเป็นรูปธรรมนั้น ทำให้ เขานั้นจะต้องหันมาทบทวน แนวคิดเดิมที่เป็นความเชื่อของ secularism หรือว่าแนวคิดแบบฆราวาสนิยมที่นำ แยกศาสนาออกจากการเมืองนั้นว่าจริงๆแล้วที่เราเดินมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 จนถึง ปลายศตวรรษที่ 20 และกำลังจะขึ้นสู่ศตวรรษที่ 21 นั้น มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือไม่จนกระทั่งได้คำตอบอันหนึ่งว่าเขาเปลี่ยน ความคิด จากเป็นฆราวาสนิยมแบบสุดโต่งที่บอกต้องแยกออกจากการเมืองโดยสิ้นเชิงเนี่ยบอกว่าไม่แล้ว ดังนั้นเกิดมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นว่า post secularism ก็คือหลังฆราวาสนิยมใหม่เป็นลัทธิใหม่ที่กำลังให้ความสนใจในวันนี้ว่า ศาสนากับการเมืองนั้นสามารถไปด้วยกันได้แต่ว่าศาสนาก็ยังมีขอบเขตในตัวของมันอยู่ ซึ่งพยายามจากผลกระทบก็จะจาก impact ในการปฏิวัติของอิหร่านของท่านอิหม่ามโคเมนีริสวานุลลอฮุตะอาลาอะไรนั้นส่งผลให้ แนวคิดที่ทุกคนต่างก็สรรเสริญในวันนั้นว่าน่าจะเป็นทางรอดของมนุษยชาติแต่ไม่ใช่แล้วนะครับนี่ผมพยายามชี้ให้เห็นว่าการเสื่อมถอยของ แนวคิดแบบ secularism หรือว่า คารวะนิยมเนี่ยมันกำลังที่จะไปถึงทางตันจริงๆพอเป็นเช่นนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของ อารยธรรมอิสลามนะครับที่เราพูดถึงเนี่ยอารยธรรมอิสลามหรือว่าอารยธรรมใหม่เนี่ย ผมพยายามที่จะทำความเข้าใจนะครับและทำความเข้าใจและสิ่งที่เป็น วาทกรรม ทางการเมืองของท่านอายะตุลลอฮ์อาลีคามาเนอีรอบัตของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ ผ่านกรอบแนวคิดของท่านอิหม่ามโคเมนีผมว่าเป็นการต่อยอดได้อย่างลงตัวมากนะครับในประเด็นทางด้านของ ปรัชญาการเมืองและก็ในเรื่องของ อิสลามการเมืองที่ได้นำเสนอผ่านระบอบ วิลายะตุลฟะกีหรือว่าปรัชญาธิปไตยที่เราพูดถึงเนี่ยแต่ว่าในตรงเนี้ย ทำให้เราได้เห็นว่าอารยธรรมใหม่กำลังเกิดขึ้นนั้นมันส่งผล ที่ให้เห็นว่า โลกวันนี้นั้น ในขณะที่ความหวัง คนมนุษยชาติในศตวรรษที่ 18 และก็ผ่านมาศตวรรษที่ 19 ศตวรรษที่ 20 เนี่ย กำลังมองว่าความเป็นอารยธรรมหรือว่า civilization แบบตะวันตกนั้นน่าจะเป็นความหวังของพวกเขาหรือของสหรัฐอเมริกาน่าจะเป็น ต้นแบบเป็นโมเดลที่สำคัญแต่วันนี้ทุกคนนักคิดนักการเมืองนักรัฐศาสตร์นักรัฐประศาสนศาสตร์ นักการศาสนาทั้งหมดนั้นกลับมาทบทวนหมดว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแล้ว และก็หันไปศึกษาสิ่งที่เป็น อิสลามการเมืองแบบ อิหร่านเนี่ยอย่างกว้างขวางมากขึ้น เพราะว่าอะไรที่พอเราพูดตรงนี้ไม่ใช่เป็นความตะอัซุบที่จะต้องพูดถึงรัฐอิสลามของอิหร่านในความเป็นชีอะห์เท่านั้นแต่ว่าในรัฐแบบอุดมคติ ไม่ว่าจะเป็นนักคิดของ ที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่ได้ถูกปรากฏของการจัดตั้งรัฐอิสลามขึ้นมาได้เลยแม้จะเป็นความใฝ่ฝันของนักการเมืองหลายๆคนนักเคลื่อนไหวนักฟื้นฟูหลายๆคนในทุกๆนิกายอื่นๆก็ตามแต่ว่าจากการที่เป็นรูปธรรมในวันนี้นั้นมีเพียงสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านที่ได้ปรากฏมาเป็นรูปธรรมอันนั้น ดังนั้นความเบ่งบานที่เชครอนพูดถึงว่าเป็นความเบ่งบานของ อิสลามการเมืองและส่งต่อไปถึง ความเป็นอารยธรรม ในยุคใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการต่อยอดได้อย่างลงตัว ซึ่งมันเชื่อมโยงกันตรงนี้นะฮะว่าในช่วงต้นที่ผมฟังเชคอันซอสบอกว่าเป็นกอเมโดฮุมคือหมายถึงว่าเป็นก้าว ที่สองของการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านตั้งแต่ปีที่40เนี่ยปีที่1 1979จนตั้งถึงปีที่40เนี่ยเป็นกอเม แรกเป็นก้าวแรกแต่จาก40ไปแล้วเนี่ยจาก40ปีไปแล้วก็คือ41 42เนี่ยซึ่งนี้ปีนี้เป็น42เนี่ยเป็นก้าวที่2เนี่ย มันเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะนั่นก็คือว่าถ้าเรามองในบริบททางสังคมทางด้านการเมืองในทางด้านของ โลกเนี่ยชาติมหาอำนาจนั้นกำลังสู่ภาวะที่ถดถอยหรือกำลังเสื่อมถอยเรียกเป็นว่าเป็นกำลังเสื่อมถอย และก็แนวคิดทางด้านของ secularism ก็กำลังเสื่อมถอย ความเป็นจักรวรรดิของ สหรัฐอเมริกาก็กำลังที่จะเสื่อมถอยทุกอย่างกำลังเสื่อมถอยหมดแต่ว่า แนวคิดแบบ อิสลาม การเมืองที่ผ่าน พิมพ์เขียวของท่านอิหม่ามโคเมนีและก็ผ่านการต่อยอดของท่าน รอบัตเนี่ยทำให้เรานั้นได้เห็นว่าสิ่งนี้มันเชื่อมโยงกันตรงที่ว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงต้นของศตวรรษที่ 21 เนี่ยซึ่งมันเป็นความเหมาะเจาะว่าโลกนั้นกำลังที่จะเป็นการแข่งขันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เชคมุยิดกำลังพูดถึงว่าในรัฐรัฐหนึ่งนั้นมันต้องมีทั้ง ซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ hard power ก็คือทั้งในเรื่องของก็เรียกว่าอำนาจที่เป็นอำนาจละมุนก็เรียกก็แปลนะฮะเป็นอำนาจละมุนก็เรียกซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งว่าด้วยเรื่องของวัฒนธรรมว่าด้วยของอารยธรรมที่กำลังแข่งขันกันอย่างมาก ซึ่ง hard power นั้นเป็นเรื่องของการแข่งขันที่ใช้ อำนาจในเรื่องของการทหารในเรื่องของ อาวุธยุทโธปกรณ์ในเรื่องของทางด้านของเศรษฐกิจ ที่ให้อีกฝ่ายนั้นเขานั้นสยบ ในยุทธศาสตร์ในการวางนั้น ดังนั้นในศตวรรษที่ 21 พร้อมกับที่ท่านอายะตุลลอฮ์อาลีคามานีได้นำเสนอเนี่ย โดยนำเสนอเรื่องของความเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าอำนาจละมุนเนี่ย อำนาจละมุนนั้นในวันนี้แม้กระทั่งจีนนั้นก็ได้มีนโยบายนี้ในการที่นำเสนอ ประเทศตุรกีเราจึงจะเห็นว่าในการที่จะนำชูในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นั้นมีความโดดเด่นมากแต่ว่าในความเป็นรัฐอิสลามนั้นยังเป็นสิ่งที่มีข้อกังขาอย่างมากดังนั้นการนำเสนอนี้เป็นการปะทะกันอย่างแน่นอนในอนาคตแต่ว่าเป็นการปะทะในเชิงความคิดที่นำไปสู่โครงสร้างที่ทุกคนนั้นจะเหวี่ยงไปหารัฐอิสลามในอิสลามการเมืองของแนวคิดแบบชีอะห์ดังนั้นอันหนึ่งที่จะพาไปสู่ความเป็น เขาเรียกว่า อารยธรรม ในยุคใหม่เนี่ยก็คือเป็นอารยธรรมอิสลามการเมืองแบบชีอะห์อิสลามการเมืองที่ผ่านกรอบแนวคิด ที่อยู่บนพื้นฐานของปรัชญาการเมืองในแบบของฮิกมะตุลมุตะอาลียะห์หรือว่าปรัชญาตามปรีชาญาณสูงส่งตามแนวทางของฮิกมะตุลมุตะอาลียะห์ ที่ผ่าน แนวคิดของมุลลาซอตรอนะครับซึ่งอิหม่ามโคนีนั้นได้ย่อยในตรงนี้ได้อย่างแหลมคมมาก เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับเราจึงเห็นว่าในสองประเด็นนี้ นำพาไปสู่ด้วยเรื่องของอิสลามการเมืองที่จะนำไปสู่อารยธรรมใหม่เนี่ยในยุคใหม่เนี่ย กอบกับว่ามีอีกองค์กาพยพหนึ่งมี อีก factor หนึ่ง มีเขาเรียกว่ามีตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งที่จะนำเขาเรียกว่าเป็นการขับเคลื่อนเป็นการเร่งให้ไปสู่อารยธรรม ในยุคใหม่นั้นได้อย่างลงตัวนั่นก็คือการสร้างเอกภาพในโลกของมุสลิม อันนี้เป็นเรื่องใหญ่อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ได้ถูก นำเสนอมานานแล้วนะครับแล้วก็ในโลกของอิสลามนั้นได้เห็นถึง ข้อ ก็เรียกว่าได้เห็นถึง ความถูกต้องตามโครงสร้างนี้มานานแล้วดังนั้นเราจึงเห็นว่าในเรื่องของ แนวคิดในเรื่องของ อิสลามิกอุมมะหรือว่าอุมมะตุลอิสลามิยะเนี่ยมันมีมานานแล้วไม่ใช่แค่เพียงใน กรอบของชีอะห์เท่านั้นแต่ว่าใน ประชาชาติอื่นใน นิกายอื่นก็กำลังคิดอยู่แต่ว่ายังไม่เป็นรูปธรรม ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าหลังจาก ในปี 1956 นะครับเราเห็นว่าจากผลกระทบที่ อิสราเอลนั้นได้ถูกสถาปนารัฐมาเป็นรัฐเถื่อนนั้นนะทำให้ประเทศอาหรับนั้นมีความเห็นว่ามันจะเกิดความ สูญเสียในรัฐอาหรับก็เลยคิดก็เรียกว่าการรวมอาหรับก็เรียกแปนอาหรับอิสลามขึ้นมา ดังนั้นในการ รวมของแพนอาหรับขึ้นมาเนี่ยหรือว่ารวมอาหรับขึ้นมานั้นเป็นพลังแต่ว่ายังไม่ได้สอดคล้องกับเรื่องของความเป็นเอกภาพในโลกมุสลิมได้แค่เพียงโลกของอาหรับ เพราะว่ายังมีความตะอัซุบอยู่ยังมีความเขาเรียกว่าความเป็นชาตินิยมอยู่ หลังจากนั้นจึงจะเห็นความบกพร่องในแนวคิดนี้หลังจากที่การ พ่ายแพ้ ชาติอาหรับนั้นได้พ่ายแพ้อิสราเอลในปี 1967 เนี่ยทำให้พลังของอาหรับนั้นมีความอ่อนแอลงจึงเกิดแนวคิดขึ้นมาใหม่หลังจากนั้นเกิดแนวคิดของการรวมตัวของประเทศมุสลิมก็เรียกว่ากลุ่มประเทศ OIC ขึ้นมาซึ่งรวมได้ถึง57ประเทศ แต่ว่าก็ยังมีข้อกังขาอีกยังมีความไม่ลงรอยแต่ว่าในแนวคิดอันนี้เราจึงจะเห็นว่าในรัฐอิสลามนั้นก็สนับสนุนนะในการรวมของ องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศหรือว่า OIC เนี่ยก็มีความสนับสนุนแต่ว่าเนื่องจากว่ายังมี ถูกครอบงำจาก ชาติมหาอำนาจอยู่อีก จนกระทั่งว่า 1979 เหมือนที่ผมบอกว่า 1979 ท่านอิหม่ามโคมัยนีได้ชูประเด็นเรื่องของความเป็นเอกภาพในโลกของอิสลามนั้นได้อย่างแหลมคมไปอย่างมากโดยยกประเด็นในเรื่องของปาเลสไตน์เรื่องของปาเลสไตน์นั้นว่าเรานั้นจะต้องช่วยเหลือในเรื่องของ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการที่จะปลดปล่อยอันกุสปลดปล่อยปาเลสไตน์ให้ออกจาก รัฐเถื่อนของอิสราเอล จากแนวคิดอันนี้ไม่ใช่แค่เพียงทางด้านของอิสลามการเมืองแต่ว่ามันยังไหลบ่าไปสู่ในเรื่องของ ทางด้านของศาสนาดังนั้นเราจะเห็นว่าในความเป็นเอกภาพในด้านศาสนานั้น แม้กระทั่งว่าในวงการของอะลิสุนนะห์จากเชค มูฮัมหมัดชันตูตซึ่งเป็นอธิการบดีของมหาลัยอัซฮัรเนี่ย ซึ่งได้เริ่มต้นตั้งแต่นู่นแล้วบอกว่านิกายชีอะห์นั้นเป็นนิกายหนึ่งของนิกายยะฟาริยะห์นั้นเป็นมัซฮับหนึ่งในอิสลามและได้นำเอา ฟิกของชีอะห์นั้นได้ไปเผยแพร่ ในมหาลัยอัซฮัรด้วยซ้ำ หลังจากนั้นก็มีบุคคลมากมายในตื่นตัวในโลกของซุนนีนะครับตื่นตัวมากมาย กอบกับว่าในชีอะห์ก็ได้ทำการ ก็เรียกว่าสร้างกระแสในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมาถึงการสร้างหลักเอกภาพของท่านอิหม่ามโคเมนีเราจึงเห็นว่าในการฟัตวาของท่านอิหม่ามโคเมนีนั้นและก็ของท่านอายะตุลลอฮ์อาลีคามานีนั้นมันสอดคล้อง ในหลายๆเรื่องในการอยู่กับ คนต่างมัซฮับคนต่างนิกายและก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้และประเด็นหลักก็คือการสร้างเอกภาพให้เกิดขึ้นในสังคมของมุสลิมให้ได้ดังนั้นที่ผมพูดในประเด็นที่ออกมานี้นี่คือสิ่งที่จะนำไปสู่ก็เรียกว่า civilization ความเป็นอารยธรรม ในยุคใหม่เนี่ยตาม concept ของท่าน อายะตุลลอฮ์อาลีคามาเนอีตามรอบัตของเราเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวผลักดันในอนาคตในเรื่องของความเป็นเอกภาพของโลกมุสลิมดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่าวันนี้จากการแตกแยกกันเนี่ยทุกคนนั้นได้บทเรียนและก็ได้ถอดบทเรียนแล้วว่าการที่ประเทศมุสลิมได้ห้ำหั่นซึ่งกันและกันนั้นไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยแม้กระทั่งว่าการเกิดขึ้นของกลุ่มGCC หรือว่ากลุ่มของประเทศอ่าวทั้ง6อ่ะ ซึ่งเกิดขึ้นเพื่อต้องการที่จะต่อต้าน การขยายตัวของการปฏิวัติอิสลามอิหร่านใช่ไหมแต่ว่าการประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าประเทศกาตาร์บอกว่าเรานั้นยังที่จะต้องเป็นมิตรกับ อิหร่านอยู่ต่อไปไม่มีเงื่อนไขอันใดที่จะมาเป็นตัวสกัดกั้นในการที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีเรากับสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านดังนั้นในตรงนี้เราจึงเห็นได้ว่าการผลักดันในต่อไปนั้นเรื่องของความเป็นเอกภาพในโลกมุสลิมนั้นจะเป็นเรื่องที่สำคัญและนี่แหละที่จะต่อยอดไปสู่ความการสร้างอารยธรรมในยุคใหม่ที่จะนำไปสู่ทั้งสองด้านนั่นก็คือในด้านของรัฐอิสลามแห่งอิหร่านที่จะ ประงาดขึ้นมาและก็นำเทอรี่อันนี้ให้แก่ชาวโลกเป็นความหวังให้แก่ชาวโลกซึ่งจะต่อยอดเหมือนที่ซิดบราฮิมบอกว่าต่อยอดไปถึง การมาของท่านอิหม่ามมะฮดีอารวาฮุนาละฮุนฟิดะนะครับดังนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นประมาณนี้นะครับในเวลาอันพอสมควรนะครับเชคอิมรอนครับ
ครับครับขอบคุณท่านดร.ประเสริฐสุขศาสนกวินนะครับที่ให้ความกระจ่างในเรื่องของอารยธรรมอิสลามในยุคใหม่นะครับถือว่าการปฏิวัติอิสลาม แห่งอิหร่านนะครับเป็นฤดูกาลใหม่นะครับของอารยธรรมใหม่ของ อารยธรรมอิสลามในยุคใหม่ภายใต้กรอบแนวคิดของ ชีอะห์นะครับ ที่ท่านดร.ได้กล่าวไว้นะครับแล้วก็การเป็นเอกภาพการมีเอกภาพในโลกมุสลิมนั้นถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะนำสังคม โลกหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุสลิมเราไปสู่ความเป็นอารยธรรม อิสลามในยุคใหม่ได้